แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผม นอกจากนายกแถลงผลงานนะครับ มีตัวของบอร์ดไตรภาคีด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าจำกันได้เนี่ย เขาเรียกว่าเลื่อนมาสักพักหนึ่ง เพราะว่ามีคนไม่มาประชุม แล้วก็ล่มไป สองสามครั้งเลย
ตกลงกันไม่ค่อยได้ เพราะว่านายจ้างเองก็ต้องยอมรับไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
ใช่ครับ
ด้วยสภาวะเศรษฐกิจก็ไปเพิ่มต้นทุนนายจ้างนี่ก็เกรงว่าจะอยู่ไม่ไหวกัน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจำได้ว่าคราวที่แล้วพูดถึงขนาดที่แบบว่าแลกกันก็ได้นะ ถ้าขึ้นก็เอาคนออกเลยประมาณเนี้ย ก็ <coughs> ก็เลยเป็นประเด็นที่ยังตกลงกันไม่ได้ ก็ลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะประชุมกันได้หรือเปล่า แต่เท่าที่ตามข่าวนี่ต้องบอกว่าแม้กระทั่งฝั่งลูกจ้างเองก็ยังยอมรับว่าการขึ้น สี่ร้อย บาททั่วประเทศเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยาก
อืม ครับ
เพราะว่าแต่สภาวะของแต่ละจังหวัดก็อาจจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าพูดถึงทางนายจ้างเขาก็จะบอกว่าถ้าเป็นบริษัทที่โอเคโอเคเนี่ยเขาก็จ่ายเกิน สี่ร้อย กันอยู่แล้วนะเนี่ยการที่จะไปเพิ่มต้นทุนตรงนี้มันดูไม่ค่อยสมเหตุผลในภาวะแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เห็นล่าสุดมีบอกด้วยว่าอาจจะขึ้นแค่ธุรกิจที่เป็นไซส์ L ซึ่งก็คือธุรกิจที่มีลูกจ้างมากกว่า สองร้อย คนขึ้นไป ซึ่งไซส์แบบนั้นเนี่ยถ้าเขายังอยู่ได้ตอนนี้ดีๆเนี่ยเขาก็จะจ่ายเกิน สี่ร้อย กันอยู่แล้วล่ะ ก็เลยแทบจะไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ก็เดี๋ยวต้องจับตาว่าพรุ่งนี้จะคุยกันตกลงกันได้หรือเปล่า เพราะถ้าพรุ่งนี้ไม่ตกลงหรือว่าคุยกันไม่เรียบร้อยเนี่ยปีใหม่คงไม่ทันแล้วล่ะ
อืม
นะครับ อันนี้เขาเขาพยายามที่จะอยากให้ขึ้นตั้งแต่วันปีใหม่ของปีหน้า
ครับ จริง ๆ ที่มีประเด็นผมว่าคือทั่วประเทศเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าจริง
อืม
ๆ ในแต่ละจุดเนี่ยมัน มันจะไม่เท่ากันนะครับอย่างในภูเก็ต
ใช่
กรุงเทพเงี้ยมัน สามร้อยแปดสิบ
อืม
นะครับ แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยก็แค่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ถ้า ถ้าเกิดมันขึ้นมาเท่ากันหมดเนี่ย มัน มัน เอ่อ มันเรียกว่ามันก็บิดเบือนกลไกตลาดนะครับผม
อืม
แต่ละพื้นที่เนี่ยมัน มันไม่ควรจะเท่ากันนะครับ แล้วแต่บริบทเศรษฐกิจตรงนั้นกันไปนะครับ ก็ เอ่อ ติดตามกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ อันนี้พี่มนต์ว่าเขาจะขึ้นได้ไหม?
คิดว่ายากนะ อันนี้ตรงๆคิดว่าคิดว่าไม่น่าได้นะ หรือว่าถ้าถ้าได้จริงๆน่าจะเป็นเหมือนคราวที่แล้วที่ประกาศเป็นเฉพาะบางอุตสาหกรรมหรือบางธุรกิจอะไรแบบนี้อาจจะพอเป็นไปได้
อืม
เห็นว่าเอ่อแล้วมีนายจ้างกลุ่มหนึ่งก็ออกมาบอกเหมือนกันบอกว่าถ้าขึ้นจริงๆเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์จริงๆจะเป็นต่างต่างด้าวมากกว่า เพราะคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานที่เรียกว่าใช้คำว่า skill หน่อยละกันก็จะได้เกินขั้นต่ำอยู่แล้วเงี้ยการขึ้นตรงนี้แทบจะไม่มีไม่ได้มีผลกับเศรษฐกิจไทย เพราะว่าถ้าต่างด้าวได้ขึ้นเนี่ยเขาก็เอาเงินกลับประเทศส่วนใหญ่เขาไม่ได้ใช้จ่ายในประเทศมากขนาดนั้น อันนี้ก็ต้องก็เป็นเป็นมุมมองของลูกอ่าอ่าเจ้านายนะครับ ว่าเขามองว่าเขารู้ว่าตรงไหนมันยังไงนี้ แต่ว่าก็ต้องจับตาว่าพรุ่งนี้จะตกลงได้หรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่ายาก คิดว่าไม่น่าเกิด
แต่ว่าเราก็มาดูเผื่อแล้วกันนะครับผม
อือฮึ
แต่ทั้งนี้ผมไม่ได้กังวลอะไรนะครับ ก็ ck เนี่ยปกติตลาดชอบเอามาผูก
อืม
ผูกกับเรื่องขึ้นค่าแรงนะครับ แต่เราย้ำทุกครั้งนะครับว่าบริษัทเนี่ย
ใช่
จ่ายสูงกว่าค่าแรงอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ระดับหนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆไม่
อืม
ไม่กระทบตัวของ เอ่อ ผลประกอบการเลยนะครับผม
อืม
เรามองว่ามันจำกัดมากนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยราคาหุ้นจริงก็เด้งขึ้นมาค่อนข้างดีนะ ผมอาจจะใส่ราคาผิดขออภัยนะครับ เอ่อ อยู่ประมาณใกล้ๆ ยี่สิบ บาทนะครับก็
อืม
เอ่อ ประกาศซื้อหุ้นคืนนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านหุ้นเนี่ยมันคิดเป็น เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เยอะมากนะครับ สำหรับหุ้นที่จดทะเบียนแล้วทั้งหมดนะครับ ก็เริ่มซื้อจริงๆตามที่ขอไว้ก็คือวันที่สองนะครับ ล่าสุดผมยังไม่เห็นซื้อคืนนะ แต่ราคาหุ้นนี่ก็ยังเห็นค่อยๆฟื้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอ่อ น่า น่าเล่นนะครับ แบ็คล็อก นี่ก็คาดว่าน่าจะ สองแสนกว่าล้านนะครับ
อืม
ใน ใน ในปีหน้านะครับ อันนี้ก็ เอ่อ ราคาหุ้นตรงนี้เนี่ยผมว่ายังเก็บได้อยู่นะครับ ต่ำ ยี่สิบ บาท แล้วก็เหมาะสมที่เรามองเนี่ยในเชิงพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ แนะนำซื้อ
แล้วลูกๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ อย่างเบมก็เป็น New High เรื่อยๆอยู่เหมือนกัน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ck ก็ดูดีนะครับ
ครับ ส่วนถ้าขึ้นค่าแรงเนี่ยถามว่ากระทบใครมากสุดนะครับ จะเห็นว่าพวก ck กับ สเต็ก จะเห็นว่าไม่ค่อยกระทบเลยอยู่ด้านขวาๆของกราฟเลยนะครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกไปว่าเขาจ่ายสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปั๊มน้ำมันเนี่ย อันนี้จะกระทบหน่อยนะครับ เอ่อ ก็อย่าง พี ที จี เนี่ยก็ เอ่อ เรามองว่ากระทบประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทุกๆค่าแรงที่ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้ตัวอื่นก็มีอย่าง ที เอฟ จี ด้วยนะครับ เอ เอ ไอ G จี เอฟ พี ที เอส เอ็น เอ็น พี โอ เอส พี อะไรพวกนี้นะครับ ที่อาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะครับ ส่วนติดล้อนะครับผม อันนี้เผื่อว่าถ้าขึ้นได้แล้วกัน
อืม
แต่ว่าโอกาส โอกาสน่าจะยากนะ
อืม
นะครับ แต่ถ้าขึ้นได้เนี่ย ผมว่าอาจจะมีการเก็งกำไรหุ้นกลุ่ม ไฟแนนซ์ นะครับ ถึงแม้จะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ย ผมว่าด้วยราคาเนี่ย ผมมองอย่างที่บอกไปนะ ต่ำ สิบเจ็ด หรือใกล้ๆ สิบเจ็ด เนี่ย คิดว่าน่าเก็บแล้วนะครับ แล้วก็ถือลุ้นงบไตรมาสสี่เลย เพราะไตรมาสสี่เนี่ยคาดว่าน่าจะโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ เอ็น พี แอล น่าจะ bottom out ไปแล้ว เพราะว่าจริงๆงบไม่สวยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขานั่งเคลียร์ตรงนี้มามาจนเยอะพอสมควรแล้วนะครับ
อืม
หลังจากนี้น่าจะเห็นดีขึ้นนะครับ ก็ยังแนะนำซื้อนะครับในกลุ่ม Finance แล้วก็ลุ้นว่าสมมุติถ้าผ่านปุ๊บเนี่ยอาจจะเก็งกำไรตัวติดล้อได้นะครับ ราคาเหมาะสมก็ สิบเก้า บาทครับ
กลุ่ม Finance ก็ Top Pick ยังเป็น เอ็ม ที ซี นะ แต่ติดล้อเล่นเป็น laggard นะครับ
ครับ